สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Login นะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับ มาตามล่าหาโคกันนะครับ คือมันเป็นอีเวนต์อะที่อัปเดตแผนที่ใหม่นะครับ ก็แผนที่ Aquarena Arena นะครับ คือมันจะคล้ายๆกับ เราจะไม่พูดถึงแผนที่นะ วันนี้เราจะมาตามล่าหาโคเลยนะ ผมได้ไปปิดจี้ลิงก์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ คือยังไงก็ต้องปิดอะ การตามหานะครับ มันใช้ไอตัว คาถานะครับ คือคาถาใช้5นะ แล้วก็ปีกใช้10นะครับ นี่ก็เป็นปีกนะ ผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องปีกนะครับ ผมจะ ซีเรียสเรื่องคาถามากกว่า เพราะว่า ทุกเว้นทุกรอบอะล็อกไอตัวที่ใช้5อย่างเดียวเลย อันนั้นนะคืออย่างเดียวเลยนะครับ มันล็อกตัวเนี้ย ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 88,000 เพชรนะครับ เรามาดูกันนะว่า จะหมดไปกี่เพชรนะ เอาจริงๆนะ ผมอยากสะสมให้มันถึงแสนอะแต่ทีนี้โคมาก็ต้องเปิดอะ แล้วที่ดูๆกันอะคือโคมันก็ไม่ได้ถึงกับโหดนะครับ แต่มันโจมตี แล้วมันโจมตีดอกเดียวทะลุหมวกอะไรเงี้ย คือ มันรอดยากอะถ้ามันได้โจมตีแล้วนะ ปีกมา1นะครับ ผมไปซื้อ 99 บาทได้กระทามา1นะ ก็แพ็คร้านค้าลึกลับนะครับ ปีก2เห็นไหม ปีกมันไม่ล็อกนะครับ มันจะเป็นล็อกกระทาสำหรับผมนะครับ แล้วแพ็ค500อ่ะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างเยอะนะ ถึงมันให้เลือก200กับ500ผมก็เลือก500มากกว่านะ แต่อย่างน้อยแบบขอแพ็คแถมอะไรให้อุ่นใจบ้างอะไรเงี้ย อย่างน้อยก็มีของฟรีนะครับ เพชรมันไหลไปเร็วมากเลยนะ หมดไป 4,000 เพชรแล้วนะครับ เงียบนะ โอ้โห คือปีกเงียบอะ ตอนนี้หมดไป 8,000 แล้วนะ ปีกก็ยังเงียบ เอ้ยไม่ใช่สิ กระทาเงียบนะครับ ปีกมา2กระทาเงียบ ใจผมอะไม่อยากกดรับนะครับ คือถ้าเราได้ไอตัว ปีกใช่ปะมันอาจจะล็อกกระทาจริงๆก็ได้ แต่ตอนนี้มันก็ล็อกแล้วล่ะ ผมว่ามันก็ล็อกแล้วล่ะ คือถ้าอัปเดตมาแล้วสุ่มเลย ผมว่าน่าจะปิดถูกนะ แต่ทีนี้ผมก็ไม่ว่างนะครับ เพิ่งมาว่างนะ ก็เลยยังไม่ได้ ทำอะไรมากเลยนะ คือเข้าเกมมาแล้วก็ดูว่าอันนู้นอันนี้ แล้วก็กลับมาสุ่มนะครับ ไอแพ็คเนี่ยก็น่าสนใจนะ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆผมจะกลับมาเติมนะครับ คือมันได้เหมือนกับได้ 5,000 เพชรเลยนะ 179 บาท 5,000 เพชรก็ถือว่าโอเคอยู่นะ มันช่วยทุ่นเราไป 5,000 เพชรนะครับ ตอนเนี้ยหาปีก4ใบอ่ะ หมดไป 10,000 แล้วนะ เอ้ยไม่ใช่สิ หากระทา4โอ้โห ปีกนะครับ เงียบนะ ผมคิดว่านะมันก็ อยู่ที่การทอยคนแรกกับทอยคนที่สองนะ เฮ้ยกระทามา2แล้วตอนนี้เราได้กระทามา2แล้วนะครับ ต้องหาอีก3นะ ใช่ว่ามันจะง่ายๆนะ อีกตั้ง3ใบนะครับ ตอนนี้หมดไป 10,000 กว่าแล้วนะ เกือบ 20,000 แล้ว หมดไปประมาณ 18,000 นะครับ 17,000 18,000 ปีกน่าจะเป็น4นะครับ ปีก4กระทา2 ตอนนี้หมดไป 20,000 นะ 20,000 ยังได้กระทามาหนึ่งชิ้นนะ 1 ใบอ่ะ คือกระทาไว้แค่1ใบนะครับ 20,000 หนักหนักนะ ถ้าใครจะทำก็คิดดีๆก่อนนะครับ ถ้ามันไม่อวยจริงก็ยากอ่ะ ยากตรงกระทานี่เนี่ย เห็นมีคนบอกว่าปิด 2,000 ก็มีนะ โอ้โห น่าจะเอาดีผมไปจับให้บ้าง เปิดได้ อีโว เลย แล้วก็มีคนปิด 3,000 กว่า 3,700 อะไรเงี้ย รู้สึกว่าโอมันปิด 36,000 มั้ง เหมือนผมจะหนักกว่าเขาอะ ดูดิ กระทามาแค่สองอะ โอ้โห ปีกคู่ ปีกคู่ก็มา ไม่ให้เอสมาเลย ปีก2มันได้เอส1นะครับ ส่วนกระทานี่ใช้5เลย หนัก อันนี้หนัก ตอนนี้หมดไป 28,000 อ่ะ 28,000 ได้ปีกมา1ใบอ่ะ โอ้โห หนักเกิน ปีกมาอีกแล้ว ปีกน่าจะเป็น6นะ ปีก โอ้โห ปีก ย้ำๆ ปีก7ไม่มาจริงๆนะ ตอนนี้หมดไป 30,000 แล้ว คือ 30,000 เพชรอ่ะ 30,000 เพชรได้ ได้กระทามาแค่2นะครับ ปีกเกือบครบแล้ว เดี๋ยวรับปีกเลยแล้วกัน ยังไงมันก็ล็อกอยู่แล้วนะ อุตส่าห์แบบว่าเอาไว้รับที่หลังนะครับ หนักนะ โดนไป 30,000 แล้วเนี่ย ตัวอื่นก็ไม่หนักขนาดนี้นะครับ การ์ดที่รวมได้ก็เป็นแค่ปีกนะครับ คือมันเอาปีกไปแลกอะรวมได้อันนั้นอะแต่กระทารวมไม่ได้นะ หนักเลย ถ้าแบบกระทารวมได้มันก็โอเค มีโอกาสรวมได้จากรวมนะครับ แต่อันเนี้ยกระทารวมไม่ได้ จบเลย เดี๋ยวเราไม่น่ารอดแล้วล่ะ เติมไอ้ตัวนี้ก่อนละกัน ขอกระทาสัก2อะไรเงี้ย ทุนไปหรือว่าจะแบบเป็น อีโว มาเลยก็ได้นะ ไม่ว่ากัน ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าแพ็คตัวเนี้ยมันก็คุ้มนะ เพราะว่า ถ้าเอาเพชรไปสุ่มมันก็คือ 5,000 เพชรเลยนะครับ ผมจะรับทีเดียวทั้งหมดนะ เพื่อความไวของคลิปแล้วก็ ผมชอบแบบลุ้นทีเดียวมากกว่านะ เปิดขึ้นมาแล้วปึ้ง กระทา3อะไรเงี้ย โอเค มาไหมกระทา3กระทา เฮ้ยกระทามา1 2ไหม2มี2ไหม ตอนนี้เราได้กระทามา3ชิ้นแล้วนะครับ ขาดอีก2นะ หนักเหมือนกันนะ ไม่ใช่เบาๆนะครับ หมดไป 30,000 อ่ะ ตอนนี้หมดไป 30,000 ถ้าเอาไอ้ 5,000 เนี่ยไปบวกใส่นะ 35,000 แล้วไปบวก99นะ 40,000 50,000 ประมาณ 40,000 เพชรนะครับ คือตอนนี้หมดไป 40,000 เพชรนะ อันนี้เพชรแบบว่าซื้อแพ็คนะครับ รวมเพชรซื้อแพ็คไปด้วยอ่ะ ขอกระทากระทา เราต้องการกระทาเพื่อน ปีกมา ยิ่งมีเพชรยิ่งปิดเยอะนะครับ มาไหม มาเถอะ หมดไป 30,000 แล้วนะเพื่อน จะ 40,000 แล้วนะ โอ้โห อย่างเงียบเลย ปีกก็มาแบบไม่ลดละเหมือนกันนะครับ มันน่าจะแบบปีกไปสะสมแล้วก็แลกกระทาได้อะไรแบบนี้มากกว่านะ ปีกมาอีกแล้ว กระทามานะครับ คือตอนนี้กระทาเสียนะ มีโอกาสปิดนะครับ แต่ก็ค่อนข้างบอกว่า เยอะเหมือนกันนะ ปิดไปเยอะนะครับ อีก1ชิ้นนะ 36,000นะครับ ตอนนี้โดนไป 36,000 แน่ๆละ คือเพชรเราเน้นๆนะครับ 36,000 เนี่ย โอ้โห ปีก 38,000 ผ่านไป โอ้โหเงียบเลย รู้สึกท้อนะครับ 38,000แล้วนะ ถ้ามันถึง 48,000 นี่ก็คือ 40,000 เอ้า มาแล้ว 40,000 นะครับ ปิดไป 40,000 โอ้โห เป๊ะๆ 40,000 40,000 ถ้าไปรวมแพ็คที่ซื้อไปด้วย 5,000 45,000 นะครับ แล้วก็ 99 2 รอบ ก็อีก 5,000 นะครับ ปิด 50,000 นะครับ โอ้โห ปิด 50,000 มันก็จะแพงเกิน แพงเวอร์ 50,000 เพชร แต่คิดว่า 40,000 40,000 ก็ได้นะ เพราะว่า ถ้าไปรวมแบบนั้นมันจะแพงเกินนะครับ เพื่อนๆที่ปิดกันเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกเลยนะ ที่ผมโพสต์ไปนี่ก็โหบางคนก็โดนเยอะนะครับ ส่วนมากจะอยู่ราวๆสัก 20,000 กว่าถึง 30,000 ไม่เกิน 40,000 นะครับ คือไม่เกิน 40,000 นะ ที่ดูๆนะครับ อันนี้ก็ลองซื้อทิ้งไว้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปรีวิวนะ ผมว่าผมน่าจะโดนหนักหนัก อีเวนต์เนี้ยหนักนะ ค่อนข้างหนักนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเติมไปหาอะไรนะ อ๋อลูกเต๋านะครับ 35 บาท น่าจะ 35 บาทนะ ก็มาเติมกันได้นะครับ เดี๋ยวเราเติมตำนานทิ้งไว้นะ ผมว่า เติมดีกว่านะครับ ถ้าใครเวลถึงอ่ะ ใช้ทองซื้อ แต่ถ้าเกิดใครไม่ถึงอ่ะ เพชร 1,200 นี่ก็มีค่าเหมือนกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ฝากกดไลค์คลิปกันด้วยนะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปก่อนนะ